ที่ใช้ปุ๋ยน้ำของเรานะคะ อยู่ที่บ้านโคกสะอาดค่ะ ก่อนที่ยังไม่ใช้ปุ๋ยน้ำของเราหน้ายางเป็นยังไงคะ
มันแห้งค่ะ
หน้ายางมันแห้งนะคะ แล้วมันมีน้ำเลี้ยงเยอะไหมคะ
บ่ค่อยหลาย
ไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วมาใช้ปุ๋ยของเราแล้วมันเป็นยังไงคะ
ดีหน้านิ่ม
หน้ามันนิ่มขึ้นนะคะ แล้วน้ำยางออกเยอะไหมคะ
ออก
น้ำยางก็ออกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องกรีดให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างในการใช้ปุ๋ยน้ำของเรา ฉีดกี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวนะคะ น้องเพิ่งฉีดได้ครั้งเดียวนะคะยางสวยจังเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห โอ้โห น้ำยางสุดยอดมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดมันแล้งแล้วยังมีน้ำยางให้ทุกท่านได้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระแป๋งก่อนนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ โอ้โห แล้วจะฉีดอีกวันไหนคะ
สองสามหมื่นเนี่ยค่ะ
เอาสองสามวัน
รอเวลาอยู่
รอเวลาอยู่ยังไม่ว่างนะคะ
ยังไม่ค่อยว่าง
ค่ะทำงานหลายอย่างเห็นไหมคะ น้ำยางท่านไหนอยากได้ต้องมาฉีดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ไม่ธรรมดาจริง ๆนะคะ ไหลดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องกรีดให้เอาเอากระแป้งนี้เลยค่ะ เอาแป้งนี้เลยเออ เอาแป้งนี้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเต็มแล้ว
เลย
อันนี้ได้กี่มีดแล้ว
สามค่ะ
สามมีดนะคะสามมีดเต็มกระแป้งเลยนะคะ ดูเลยค่ะ เต็มทุกสวนนะคะ ท่านไหนอยากได้น้ำยางแบบนี้ต้องมาใช้ค่ะ เอาดูเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หน้ายางสวยสวยยางก็สวยนะคะ ดูเอาค่ะ โอ้โห น้ำยางไหลปิ่มๆเลยป๊าดทำไมออกพักออกแม่แท้บาดทีนี้น่ะ ดูเอาดูเอาดูเอา
อะไรไวดีไหมเนี่ย
ไหลไวดีมากเลยข้นดีไหมคะ
คนค่ะ
อืมข้นดีมากเลยนะคะ นี่แหละการใช้ปุ๋ยน้ำของเรา ฉีดแต่หน้าหรือฉีดรากยางด้วยคะ
ชิตนาค่ะ
ฉีดแต่หน้ายางนะคะ ก็ยังได้ขนาดนี้ถ้าฉีดรากจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หมดแล้วจะใช้อีกไหม
ใช่ค่ะ
จะใช้อีกนะคะ ถ้าหมดแล้วแต่คงไม่หมดง่าย เพราะว่าไม่ได้ฉีดบ่อยเนาะ
แม่นค่ะ
สิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งนะคะโอเคลองดูอีกต้นที่สามนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ โพดแล้วยางน่ะ หน้ายางทำไมสวยจังเลย เห็นไหมคะ
นี่มาได้บงลุงมัน
เออ หน้ายางสวยสวยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าใช้ปุ๋ยของเราแล้วหน้ายางจะสีนวลนวลเหมือนสีคนเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน้านวลนวลสีนวลนวลโอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสวยทุกต้นเลยค่ะเดี๋ยวครูกุ้งจะย้อนให้ดูอีกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเห็นไหมคะ หน้ายางของแกสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมหน้าแดงมากเลยค่ะนี่ค่ะถ้าใช้ปุ๋ยน้ำ
ครึ่งโผวันนี้ถ้าถ้าเรากรีดแล้วนะ น้ำมันจะออกครึ่งโผ
อ๋อ โอ
เกือบเต็มพอละบาง้โผก็เต็มเลย
โอ้อันนี้สามมีดใช่ไหมคะ
ค่ะสะมันได้ปิ้นแล้ว
โอ้มันได้ปิ้นแล้วนะคะสามมีดนี่นะคะแล้วก็มากรีดให้ดูอีกนะคะเห็นไหมคะน้ำยาง ต้องบอกว่าโคตรไหลดีเลยนะคะเห็นไหมคะใกล้จะครึ่งโปแล้วนะคะโอเคค่ะท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของหน้าเป็นเชื้อราหน้ายางแข็งแล้วก็เปลือกแตกก็มาใช้ปุ๋ยน้ำของเราจะได้ผลอย่างชัดเจนแล้ว
แม่ มันนิ่มมากสุดยอด
จริงไหมคะ นิ่มมากโอ้สุดยอดเลยนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายจ้า